สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn มันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่น ราคาเพิ่มให้ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วครับ เหลือเวลาอีกแค่ สาม วันคือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ เพราะว่าลดให้ทั้งเดือนเลยในเดือนนี้ เพราะเนื่องจากว่าครบรอบ ห้า ปีในช่องนี้ครับ รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้เลยครับ ก็จะได้ราคาพิเศษปิดคิวตอน หกโมงเย็นวันที่ สามสิบ ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้านการงานที่ถูกต้องในดวงชะตาของเรา คำว่าถูกต้องเนี่ยมันเป็นแค่หลักเกณฑ์นะครับ มันไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าเอาพูดง่ายๆนะ การงานของเราเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะนะครับ จะทำดาวดวงไหนก็ได้หมด เออ ตามจริงมันเป็นแบบนี้ แต่เราจะพูดถึงหลักเกณฑ์นะครับ ที่เราเรียนโหราศาสตร์กันมาเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแค่รูปแบบเฉพาะ ไม่ได้หมายถึงทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัว เข้าใจไหมครับ โอเค ตนุราศีพิจิกอยู่ตรงนี้ ทีนี้นับไปสิบราศีจะเป็นภพกัมมะราศีสิงห์นะครับ นับไปทางนี้นะ สิบราศีจะเป็นกัมมะราศีสิงห์ นับตัวเองด้วย ทีนี้ เรามาดูประเภทที่ประเภทแรกนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะ ก็คืออาทิตย์เป็น กัมมะ เราอย่าเพิ่งพูดดาวนะครับ เอาแค่ว่าอาทิตย์เป็นกัมมะ อันนี้คือแบบเบสิกจริงๆ ถามว่าคุณเกิดลัคนาอะไร ถ้าคุณบอกว่าพิจิกปุ๊บ ผมก็จะทายเป็นอาทิตย์แทนนะครับ อาทิตย์เป็นราศีสิงห์เนี่ยประเภทแรกนี่คือเหมารวมนะ อ่า นะครับ หมายถึงว่าไม่รู้แหละใครถูกใครผิด อ่า ฉันจะพูดแบบนี้นะครับ วิชาโหราศาสตร์เขาสอนแบบนี้ว่าอาทิตย์เป็นกัมมะแปลว่าทำอะไรก็ได้ที่ เราอะภูมิใจนะครับ อาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงอีโก้ หมายถึง เอ่อ เป็นคนที่สูงศักดิ์ หรือจะหมายถึง คนมีชื่อเสียงนะครับ ดังนั้นเนี่ยยิ่งมีชื่อเสียงเท่าไหร่งานยิ่งดี หรืองานเนี่ยจะเลื่อนขั้นได้ง่ายนะครับ แต่เราต้องไปดูอาทิตย์ก่อนว่าอาทิตย์ดีไหม อันนี้ค่อยว่ากัน แต่หมายถึงว่าทำงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ทำราชการนะครับ ส่วนมากเหมาะกับงานราชการ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะทำงานราชการไง ถูกปะ พิจิกไม่ใช่ว่าจะทำราชการได้ทุกคน ไม่ใช่ ไปดูที่ดาวอาทิตย์ด้วย แต่เราแค่ทายแค่นี้ว่าโอเค เหมาะกับงานราชการที่สุดนะ ในบรรดางานทั้งหมด อาชีพทั้งหมดในโลกใบนี้ คนพิจิก คนพิจิกเหมาะที่สุดคืองานราชการ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องทำงานราชการไง เข้าใจปะ อ่ะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ ยิ่งทำยิ่งเลื่อนขึ้นง่าย เลื่อนขั้นได้ง่ายนะครับ เพราะอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึง ชื่อเสียง ก็หมายถึงเลื่อนขั้นก็ยิ่งชื่อเสียงเยอะขึ้น ใช่ไหมครับ ทำงานที่แบบเหมาะกับตัวเอง เพราะว่ามันมีอีโก้เลยทำให้ต้องเหมาะกับตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เหมาะคือไม่ต้องทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อตัวเอง เพราะอาทิตย์คือ number one คือตัวเอง เลขหนึ่งนะนับตัวเองนะครับ อย่างเช่น เราอ่ะเป็นตัวตนนับหนึ่งก็คือภพตนุไงแล้วก็เป็นภพที่สองใช่ไหมครับดังนั้นอาทิตย์เนี่ยคือหนึ่งหนึ่งคือตัวเองดังนั้นเนี่ยให้บอกว่าเออทำตามใจตัวเองนั่นแหละได้ไม่เป็นไรเราอยากทำอะไรก็ทำไปนะครับทีนี้ประเภทที่สองประเภทที่สองคือดาวอะไรก็ได้ที่มาสถิตในราศีสิงห์เนี่ยเราสามารถทำตามนั้นได้เช่นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเกษตรที่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะก็ จบต่อไปถ้าเผื่อเป็นดาวพุธบ้างพุธมาอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมเอกสารสัญญาทำได้ทั้งหมดคือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ได้เยอะที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง ขนส่งเกี่ยวอะไรกับดาวพุธดาวพุธเนี่ยคือเทพเมอร์คิวรีใช่ไหมครับเมอร์คิวรีเนี่ยเป็นเทพที่มี ปีกอยู่ตรงเท้านะครับเป็นเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับก็คืองานเกี่ยวกับการขนส่งหรือการไปรษณีย์หรือ ดาวพุธหมายถึงพ่อค้าแม่ขายแต่คนราศีสิงห์เนี่ยบางทีอีโก้มากเลยไม่อยากไปค้าไปขายครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองหรือบางทีอาจจะคิดว่าเหมือนกับคล้ายๆกับร้องร้องกินลำกินเต้นกินลำกินนะครับประมาณนั้นแหละคือมันมีคำพูดพวกนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยคนราศีสิงห์จึงไม่อยากทำแต่ก็ทำได้นะครับถ้าเป็นดาวพุธนะ แล้วก็ดาวพุธยังหมายถึงนักการทูตอันนี้เหมาะนะครับเพราะว่ามีชื่อเสียงด้วยนะครับนักการทูตทำงานเกี่ยวกับกงสุลทำได้ครับเนาะ แล้วก็เป็นหัวหน้าคนเนี่ยดีนะครับเพราะอาทิตย์เนี่ยคือหัวหน้าถ้าหมายถึงว่าถ้าอาทิตย์อยู่เนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงทำตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าได้ทุกอย่างแต่ขอให้เป็นหัวหน้าแล้วกันนะครับถ้าตัวเองไม่ได้ไปเริ่มเป็นหัวหน้าสักทีแปลว่ามันไม่เหมาะกับเราแล้วนะครับเพราะอาทิตย์คือผู้นำนะครับงานใดก็ได้ที่ทำเป็นผู้นำได้หมดนะครับอืม ผู้สั่งการเนี่ยพูดง่ายผู้นำคือผู้สั่งการนะครับ อ่ะทีนี้ ประเภทที่สามคือดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่ไหน ก็ทำตามได้ด้วยเช่นอาทิตย์ไปอยู่ในเรือน พันธุแปลว่าทำงานที่กงสีทำงานกับกิจการของพ่อแม่นั่นแหละทำต่อไปเลยนะครับ แต่อาทิตย์ในเรือนราหูไม่ดีนะ หรือราหูในเรือนอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าแต่แต่ไม่เป็นไม่เป็นไรถ้าราหูในเรือนอาทิตย์เพราะมันไม่ใช่ตัวเราแต่ถ้าเป็นราศีสิงห์เนี่ยต้องระวังเพราะว่าราหูมาทับลัคน์ไงถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเผื่อ อาทิตย์ไปลงพันธุเนี่ยทำได้แต่ต้องระวังเพราะมันจะผิดใจกันมันจะทะเลาะกันได้นะครับ แต่บางทีก็ดีด้วยซ้ำแบบแน่นแฟ้นอบอุ่นเพราะว่าอาทิตย์ในเรือนราหูไม่ถูกกันอาทิตย์กับราหูเป็นคู่ศัตรูหมายถึงสุริยคราสนะครับเขาคือ ทำความเข้าใจตามนั้นคือสุริยคราสเนี่ยมันไม่ถูกกันเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยอาทิตย์ในเรือนราหูไม่ดีนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับให้พิจารณาสามแบบนี้แต่นอกนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ได้อยู่ที่ตัวคุณลองผิดลองถูกได้เลยครับเพราะว่า บางคนอ้าวฉันไม่ได้เรียนมาตามที่อาจารย์พูดเลยอ่ะอาจารย์แปลว่าต้องเปลี่ยนงานใช่ไหมไม่ใช่ทำไปเถอะแต่พอเวลาทำทำสิ้นสุดงานนั้นแล้วอะ อย่างเช่นเราแบบเบื่อพวกทำงานร่วมกันหรือบางทีเบื่องานก็ได้ เราก็ออกจากงานนั้นแล้วไปทำตามที่ผมบอก ค่อยทำตามที่ผมบอกทีหลังแต่เราต้องพิจารณาอันดับแรกนะครับงานที่ชอบ แล้วก็ไปหางานที่ใช่ว่าใช่จริงหรือเปล่าอย่างเช่นเราชอบเป็นตำรวจทหารเนี่ยฉันชอบแบบเป็นทหารเนี่ยก็ดูดาวเสาร์ดูดาวอังคารอย่างเงี้ยครับถ้าดาวอังคารเด่นดาวเสาร์เด่นทำได้นะครับแต่ถ้าเผื่อดาวเสาร์ดาวอังคารด้อยแปลว่าหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องดูที่อังคารก่อนไม่ว่าจะทหารหรือตำรวจต้องดูที่อังคารก่อนแต่ถ้าอังคารเด่นคือรอดแต่ถ้าเผื่อดาวเสาร์ด้อยเนาะก็คือยังได้นะแต่ถ้าเผื่อดาวอังคารเสีย เสาร์เสียแปลว่ามันทำอาชีพทหารตำรวจไม่ไม่ไม่เด่นแล้วนะครับไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับไปจับดาวอื่นดีกว่าอันดับแรกต้องดูที่ตัวเองชอบก่อนตัวเองถนัดก่อนแล้วค่อยไปหาดาวดูว่ามันเหมาะไหมถ้ามันไม่ได้ตำแหน่งเลยแปลว่าโอเคมันก็เฉยๆทำไปก็ราบเรียบไม่ได้เลื่อนขั้นกับเขาอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยก็ก็ทำได้นะอยู่ที่สุขใจไงเราพอเพียงกับตรงนั้นก็ทำได้แต่แค่ว่า มันมันเหมาะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอันดับแรกเนาะงานที่ชอบแล้วไปดูที่งานที่ใช่หรือเปล่านะครับอันดับที่สามก็คือ ดูเมื่อกี้บอกแล้วว่าดาวดวงไหนได้ตำแหน่งดีคือดูเลยเอาเลยนะครับสี่คือต้องไปดูที่ดาวกัมมะ ห้าคือ ดาวอะไรอยู่เรือนกัมมะอันที่หกคือดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่ไหนเนาะมีทั้งหมดหกรูปแบบเลยอืม ดังนั้นเนี่ยการงานไม่ต้องซีเรียสเลยครับทำอันนี้ไม่ได้ก็ไปทำอย่างอื่นแทนอย่างเงี้ยครับก่อนที่ผมจะมาอยู่จุดนี้ผมทำมาหลายอาชีพมากนะครับประมาณอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ห้าโดยประมาณนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่าอาชีพแรกแล้วเราจะถูกต้องเลยแต่บางคนก็มีเซนส์ คำว่ามีเซนส์ไม่ได้หมายถึงมีเซนส์เรื่องอื่นนะแต่มีเซนส์หมายถึงว่าจับทิศจับทางตัวเองถูกอย่างเช่นทำงานแรกก็ใช้เลยดวงนี้อย่างเงี้ยครับเข้าใจไหมอย่างทำไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีหรือทำเกษียณนะพูดง่ายทำเกษียณเลยเนี่ยนะครับก็คือคนที่ คาดการณ์ถูกต้องคนที่แบบไปถูกทางอย่างเงี้ยครับ คือใครดีอยู่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสทำไปเถอะแต่ถ้าเผื่อเมื่อใดก็ตามถ้าคุณ ตกงานลาออกจากงานอย่างเงี้ยครับให้มาเปลี่ยนใหม่ก็แค่นั้นเองเนาะประมาณนี้ครับ แปดนาทีละเดี๋ยวยังไม่หมดอ่ายังไม่ถึงสิบนาทีเลยโอเคแสดงว่าพูดได้ดีใช้ได้เพราะว่าพูดเร็ว อ่ะทีนี้ เรามาดูกันต่อที่ถ้าเผื่อดาวเสาร์อยู่เรือนกัมมะก็พวกทหารตำรวจหรืองานโรงงานทำงานโรงงานได้นะครับแล้วก็ ดาวราหูอยู่เรือนกัมมะทำงานแฟชั่นนะครับคือหมายถึงมาไวไปไวนะครับคือราหูเป็นธาตุลมเนาะดังนั้นเนี่ยทำเกี่ยวข้องกับกระแสนะครับจะดี ถ้าดาวจันทร์ก็ขายน้ำทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับก็คือขายอาชีพกาแฟน้ำดื่มอย่างเงี้ยครับแต่น้ำดื่มหมายถึงน้ำน้ำที่มันเป็นสมุนไพรก็ได้แต่สมุนไพรอ่ะต้องคิดดีๆไม่ใช่น้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบนะครับมันจะขายได้ดีอะไร อย่างจังหวัดผมอะวางเกลื่อนนะครับไม่มีใครซื้อเลยเพราะว่ามันน้ำเบสิกใครก็มีปะถูกไหมครับกระเจี๊ยบอยู่สวนเนี่ยไปเด็ดมาก็ต้มกินก็ได้แล้วอย่างเงี้ยครับ ได้เยอะกว่าด้วยอะไรแบบนี้ครับถูกกว่าด้วยเนี่ยแต่แค่ต้องลงมือทำก็แค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเห็นไหมครับดูดีๆน้ำผักผลไม้เหมือนเช่นน้ำน้ำสกัดผลไม้เย็นอย่างเงี้ยครับที่แบบไม่ใช่ปั่นน่ะเออก็คือสกัดน้ำผลไม้น่ะอันนี้จะขายดีนะเท่าที่เคยเห็นเห็นมา แต่ว่าราคาก็ต้องเป็นมิตรหรือไม่ก็ต้องทำสูตรที่มันแบบแปลกๆสูตรที่มันไม่เคยมีมาก่อนมันจะได้อัพราคาได้นะครับแต่ต้องอร่อยนะจำไว้ทำอาหารการกินต้องทำอร่อย ถ้าทำไม่อร่อยมันก็ไม่ไปรุ่งอ่ะถูกไหมครับเขากินทีเดียวเขาก็ไปร้านอื่นน่ะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ดาวพุธนะทำอาหารเนี่ยนะครับประมาณนี้ อ่ะยังไม่จบอีกอ่ะเอาอะไรอีก เอ่อ ถ้าสมมติอ่ะ สมมติว่าอังคารเกษตรเป็นเรือนอริเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง ก็คืองานบริการ นะครับงานบริการแต่เราต้องดูก่อนว่างานบริการนั้นเป็นอังคารหมายถึงนวดนะครับหมายถึงอาชีพพวกแบบ นวดแผนไทยอะไรประมาณนี้เพราะอังคารคือการใช้กำลังหรือเป็นเทรนเนอร์ก็ได้นะครับคือบางคนคงไม่เข้าใจว่าเอ้าทำไมตกอริแล้วเป็นเทรนเนอร์ได้ก็เทรนเนอร์คือคนที่จากอ้วนมาเป็นผอมได้ไงลดลดน้ำหนักนะครับประมาณนี้อันนี้ไม่ได้เหยียดเนาะเออพูดหมายถึงความจริงว่าใครแบบน้ำหนักเยอะๆแบบท้วมๆอวบๆเนี่ยนะครับไป train กับเขาแล้วน้ำหนักลดก็คืออริไงเข้าใจป่ะครับหมายถึงว่าเราต้องยากลำบากกับการที่แบบทำให้คนแบบเจ้าเนื้อแล้วกลายเป็นผอมบางอ่ะมันไม่ได้ง่ายๆนะครับและเป็นคอร์สด้วยถ้าน้ำหนักเขาไม่ลงเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะถูกป่ะครับแต่บางทีก็มีชั่วโมงเนาะก็เอาแล้วแต่ว่าถ้าเป็นชั่วโมงจะง่ายหน่อยเขาลดหรือไม่ลดก็อยู่ที่ตัวเขาเองไงถูกป่ะครับเราก็ไม่ไม่มีส่วนผิดแต่ว่าถ้าเราเอาแบบ อ่ะต้องเห็นผมต้องผอมจริงๆนะจนกว่าจะไม่งั้นก็จะไม่เลิกติวอันนี้จะยากหน่อยหาเรื่องใส่ตัว นะครับเพราะว่าแต่มันก็ดีไงเพราะว่าถ้าเผื่อการันตีว่าถ้าฉันไม่ผอมเธอจะช่วยฉันตลอดอ่ะอย่างน้อยลูกค้าก็จะ เข้าเยอะแต่มันเหนื่อยตัวเองไงสมมติว่าหนึ่งปีอ่ะกว่าจะลดได้มันก็ยากอยู่นะเราต้องเหนื่อยกับเคสเคสเนี้ยถึงหนึ่งปี บางทีเราก็มีเคสอื่นไงเข้าใจไหมครับอะไรประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าไปพิจารณาดูแล้วกันนะแล้วแต่ว่าดาวอะไรมันอยู่ อืมดาวพฤหัสบดีอย่างเงี้ยครับตกอริเนี่ยก็เป็นครูอาจารย์ได้ประมาณนี้ครับเนาะอ่ะสิบเอ็ดนาทีละจนเวลา สมควรแก่เวลานะครับประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ